เค้กกิน
ลุยเลย
เอาอีกทีพี่เอา
เจ้าภาพกินอย่างนี้
อ่ะให้เอามือขย้ำเลย
แม่มาดูแม่มาดูแอมกิน
เอา นี่แหละ
ให้เอามือขย้ำเลยหัวน่ะ
เจ้าภาพต้องเปิด เจ้าภาพเปิดอย่างนี้แหละใครกินต่อก็กินเจ้า
เอากินกิน
อ่ะ
ภาพเปิดอย่างนี้แหละ
เอากินแล้ว
เรากินทางนี้กันดีกว่าลูก
อืม
มา
เอากินแล้ว
เอาไงดีวะ
ใหญ่
ปล่อยให้
อันนี้แหละ
ไปนะเนี่ยชิ้นโอ้โหใหญ่
อ้ำ
ขย้ำเลย
เดี๋ยวหั่นครึ่งไง
น่ากิน
เฮ้ย
มัมมัมมัม
เป็นตัวพี
เอาเร็วขยำเร็วเร็ว
มัมมัม
ตรงเนี้ย
เร็ว
มัม
จับกินเองเลย
ขย้ำเลยกินอ้ำมัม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 เลย
น้าก็งงเว้ย
แมมแมมโหเละเลยเว้ย
เละ
ขอตัวนั้น
เลย
โอ๊ย
เฮ้ย
เอ
แก
โอ้
อ
ใครจะ
ปล่อยปล่อยขย้ำเลย
ย
เจ้าภาพเปิดแล้วใครกินต่อเนี่ยเอาแค่แกนกินต่อตรงนี้เจ้าภาพเปิด
ไม่กิน
เออ
โอ้ย
เปียกๆเนี่ย
มันนิ่มไงต้องแช่เย็นไง
ดูที่ขานั่นชิ้นเริ่ม
อืมเอาจานมาเลย
ไม่เอาไม่ชอบ
เอาจานมาใส่ให้ป้ากับน้าปูมาหยิบจานมาให้น้าอุ้มสองใบเร็ว
นี่กินด้วยดิ
เนี่ยมีเยอะ
กินด้วยไอ้เนี่ยเลี่ยเลย
ชอบกินเนย
จริงอ่ะไม่เอา
สไปเดอร์แมนลุยเลย
ไม่อันนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อันดาวอร่อยกว่า
ให้ป้าอ่ะ น้าปูอ่ะ
เดี๋ยวกันไม่เอาครีมไปหรอ มันนิ่มเกิน
ให้ Happy Birthday เว้
ต้องไปแช่เย็นให้ครีมมัน
ยอะ
เอาไปเอา
แข็ง
ใช่
ไป เดี๋ยวน้องแอมก็เลีย
เดี๋ยวนั้นเราก็แช่เย็นไว้นี่
เอาตังค์ไปซื้อนม
น้องแอมเลีย
เฮ้ยหมดเลย
โอ้ยเละเลย
เละเลยนั่น
น้องแอมฉีกขา
แอมแบงค์ 500นะลูก
ด แอมมาตังมาซื้อเบียร์
เดี๋ยวขาด
น้องแอมฉีกขาดนะปู
เจ๊อะ เอาเลยอุ้ยอัน
เอาเช็ดหน่อยเถอะ
แอมมาฉีกขาด
ทิชชู่
ปูวางไว้เลยเดี๋ยวค่อยเช็ดไม่เป็นไร
แน่
กระดาษทิชชู่เช็ดหน่อย
ล้างน้ำ
อ่ะ แล้วปูกินเลย
เอาแปะ
กระดาษทิชชู่เช็ด
เอาแปะเอาแปะเอาแปะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แอมอย่าได้ของว่ะเองอะ
ให้ป้ากินนะ
แอม
มัมมัม
นี่เอาไก่แกนหยิบไปช่วยหน่อย
แอม แอม
เอาแกนจะเอาส่วนนี้ใช่ไหมเอา
หน่อย
เฮ้ยทำตัวพีลูก
เปล่า เอาเปล่าลูก
ไม่เอา ไม่เอาวันนี้แล้วอะ เอาแกนขอชิ้นเล็กๆพอ
ได้
ชิ้นเล็กๆพอ
คือมันเรื่อง
เนี่ย
ยังไงก็เลย
คือมันเลี่ยน
เนี่ยชิ้นเนี้ย
นี่ไงเบนอันนั้น
นี่ก็เล็กเนี่ย
ให้ปลากินไป
ครีมมันจะอ้วกเหรอ
เอาก็เอาอันใหม่ละเอาก็มาเลือกแต่ขนมปังไม่เอามา
เอาเหรอวะ
เอา
เคลียร์
เอากันไม่
ขอเล็กๆ
ครีมออก
เอาอะไม่ทีเดียว
อะเล็กๆนิด
ก็เอาวางดีๆเดี๋ยว
พอไม่อยากได้
เอาแกไม่เอาครีมใช่ไหม
มันโห
เนี่ยเอาเนี่ยแค่นี้พอ
หรือเอานี้หมดเลยป่ะ
กินไปเถอะ
อยากได้ครีม
เนี่ยเอาแค่นี้อุ้ม
กินไปเถอะโอเคกิน
เอาไปวันนี้เลยเหลือเดี๋ยวนะอุ้มกินไม่เป็นไรอะ
จะกินยังไงล่ะ
ป้ามือไง
เนี่ย
กินเลย
เงี้ย
แอมพอแล้วลูกโอ้โหเสียดายของว่ะ
ครับแล้วก็
แม่ให้เล็กอะ
หน้าป้านะหนู แอมกินหน้าป้านะลูก
ดูดิเอา
ว้าย
มันเปื้อน
ลูกตา เละเลยอ่ะ ยังเละ
แล้วปูรับไม่ได้
เบาบุญจิ้น
มันเลงอ่ะ เออสุดยอดอะ เอาไปทิ้งลองนะนะ
เจ้าภาพไม่อยากให้ใครกิน ทุบเลย อ้าวเฮ้ยมันชอบนะยิ่งเละมันยิ่งชอบเลย มันเลย
ขอทีหนึ่งได้ไหม
มันไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
กัดไม่กิน
ทีเดียว
เอามีดระวังน้องจะ
เดี๋ยวโอ้ยล้างไม่ค่อยออกครับ
ขอทีเดียว
เอาไม่ออกไม่เอาลูก
ดีนะที่ว่าไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ
เดี๋ยวนะอุ้มว่าเนี่ยน้องเขาเด็กเบบีเล็กๆ
แอม
อืม
ออกัสก็เคยเป็นแบบนี้แหละแม่จะบอกให้แต่แม่ไม่ได้ถ่ายรูปแค่นั้นเอง
แต่ไม่ได้ขนาดนี้
ขนาดนี้ยิ่งกว่านี้อีกออกัสอะจับ
ดีนะว่าออก
เฮ้ยขอ
ไม่ทัน
เอากัดเอาหัวลงไปคลุกเลย
ออแกนไม่ออแกนไม่ออแกนก็แค่แบบจิ้มจิ้มแล้วออแกนก็ ไม่เล็กขนาดเนี้ย
เอาหัวลงไปเอาหัวลงไป
แม่มึงมาเลยพ่อมึงดันให้มันเล่นขนาดเนี้ยว่าเอ้ยไม่เอา
ปีหน้าเค้กกีฬาพร
โดน แล้วรู้ว่า มา
อันนี้บอกเองมันเป็นอะไร
แอม กินเละเลย
แม่แอมมันไม่ใช่แม่มาดูมันดิมันเอาปากไล่งับเค้กนั่นนะ
กินเลยใส่ปากสิลูกใส่ปาก
ตัวนั้นไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ใช่ที่ถืออยู่เนี่ย
พอแล้วตรงจริงดิ
ได้อุ้มก็ตัดอะไรเค้กให้มันทีหลังเธอเสียดาย
ผมไม่ขนาดไม่ใช่มือนี่
ก็โต
ไม่เอา
หมดแล้ว
โตแล้ว
หมดแล้วนะเอาไม่ออกเลย
แม่
แม่
ซื้อมา1,000 กว่าบาท
พอแล้วลูกพอแล้วเสียดาย
มันทำป้าด้วย
โอ้โห
ทำป้าด้วย
เอาแช่เย็นกินได้
ไม่ได้เลย
ดูหน้าดิ
พอเถอะแต๊กพอเถอะ
มันแค่เย็นเรียกฟังเครื่อง
ดูหน้า
เดี๋ยวเราปาดครีมเราไม่กิน
ออก
เบื่อแล้วแก
ครีมแล้วไง พอแล้วเหรอแม่
อยากจะ
แม่มันน้องแอมเบื่อแล้วผักออกแล้ว
อะไรนะ
โอ้หมดเลยหัว
ไม่กินนี่มา
เป่า
เหมือนลิงอ่ะ
ใครจะอาบน้ำให้มันก็จับไปเลยนะเราดูพื้น
อุ้ม
สนุกไหมล่ะ
เละหมด
พ่อมันดิ
โอ้ยเอาแกนอย่าไปยุ่ง
โอ้ยอ่ะโอ้ย
ไอ้อุ้มเช็ดหัว
ทำจะกัดจุดแม่
หัวมันเป็นขี้เดี๋ยวมันก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสระผมป้าพอแล้วลูกแม่ขอร้องแม่ขอร้อง
อร่อยไหมอร่อยไหม
เดี๋ยว
พรุ่งนี้
เข้าจมูกปากอะเดี๋ยวเข้าจมูก
ทำคนเดียวนั่นแหละ ทำคนเดียวใครจะทำ
ไอตอนที่ว่ามันงับเค้กน่าจะน่ารักนะ
แต่ตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเกินไป
ถ้าแค่เย็นอร่อยนะมันเกินนะ
เกินไปลูกอย่างเงี้ย
ขนาดพี่ไม่หนึ่ง
พี่จัดถอดเสื้อผ้าดิ
สนุกนะนะครับ
ป้ามึงไหนๆป้ามึงก็อย่างนี้ละ
สนุก
น้ำยังมีโอกาส
อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในห้องหรอ
แต่พอ บาด
โอ้โห
แหละ
แต่วันนี้น้ำไม่ไหลด้วย
แม่นาว่าตรงนี้เลยดีป่ะแม่ว่านะ
ปะ
เอา
มัน
ออกัส
ถังเขียวอะ
ไม่ร้อนนะ
ก็ต้องเข้าไปในนั้นน่ะน้ำอุ่น
ไปดิอาบน้ำอุ่นนะแป๊บเดียวเพราะว่ามัน
มึงจะอะไรกูล่ะ
ต้องสระผม
ถอดเกงๆไปด้วยเลย
เละ
ไม่ไหวอ่ะ
ตกลงจะพูดดีหรือพูดร้ายกับเด็กเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยเนี่ย
อ๋อน้องแอ